น้องหมานะครับบางตัวก็กำลังหลับเพลินแล้วครับ เริ่มสวยแล้วครับผม เริ่มไม่เปียกขี้โคลนแล้วจะไม่มีขี้โคลนไม่มีอะไรละ เริ่มสวยแล้วนี่ ตัวนี้เริ่มสวยแล้วครับผม เดี๋ยวผ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจันทร์สุขค่อย หา พื้นใหม่มาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งครับตอนนี้ใช้ชุดนี้ไปก่อนครับ ให้นอนตัวนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะค่อยๆหาไปขยับขยายไปเรื่อยครับ นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่ง อาหารของน้องหมาก็ได้แล้วนะครับจันทร์สุขจับมาแล้วซื้อมาแล้ว นะครับก็เดี๋ยวค่อย ทยอยหาเสริมไปเรื่อยนะครับ ส่วนเนี่ยของแม่หมาก็ยังอยู่นะครับผม ก็คือ อย่าง เป็นอาหารแม่ลูกอ่อนครับ กินไหม โอ้เขากินอยู่ครับพี่น้อง เขากินอาหาร เม็ดครับจานสุกเลือกไอตัวที่เป็น แม่ลูกอ่อน นะครับเป็นแม่ลูกอ่อนในอาหารเม็ด ก็ เห็นเขาแนะนำว่ามันเป็นไอเสริมน้ำนมนะครับเป็นหมาแม่ลูกอ่อนเนี่ย จานสุกจะซื้อ เดี๋ยวก็โรย ให้ไปก่อนนะครับผม กินครับกินอาหารเม็ดให้ เพื่อที่จะบำรุงนะครับผม กินครับ พี่น้อง ก็ให้ เขายังไม่เคยกินครับเดี๋ยวกินปริมาณเท่านี้ก่อนเดี๋ยวให้เขาชิมก่อนนะครับผม ให้เขาชิมกับอาหารก่อนก็คือตอนเช้าจะมีทั้ง จำสุกเพิ่งซื้ออาหารเม็ดมาและก็จะมีข้าวนะครับก็คือทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วง นะครับ เราตอนเช้าก็จะมีข้าวให้ครับข้าวกับไอ้น้ำซุป น้ำต้มอะไรอย่างนี้ครับกับทีมงานก็จะ รวบรวมเพราะว่าเขารู้ได้ว่าน้องหมาอยู่ตรงนี้นะครับก็คือทีมงานของเราก็ มาช่วยกันให้อาหารนะครับผม
หมายถึงว่า
ขอให้ทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงสบายใจได้ครับผม เราก็จะช่วยเหลือเต็มที่นะครับ ก็จะช่วยเหลือเต็มที่ ช่วยเหลือน้องหมากับ เต็มที่นะครับผม ครับ นี่ครับ อาจารย์สุขพาดูลูกๆของน้องหมาคุณแม่ลูกศิษย์ก่อนนะครับ แล้วเขานอนยังไง โอ้ นี่ครับทุกท่าน นอนอยู่อย่างนี้นะครับ น่าจะปลอดภัยอยู่ครับ ปลอดภัย ปลอดภัย ก็ไม่มีอะไร น่าจะปลอดภัยครับ แต่ละตัวก็แข็งแรงอยู่ครับผม ความแข็งแรงนะครับ ก็เบื้องต้นก็บำรุงแม่ก่อนครับ ให้แม่แข็งแรงแล้วก็เพื่อจะได้ให้นมลูกไปก่อนนะครับผม แต่ก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องเราได้รับชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตลงให้ชมเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงประมาณเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ